เอาละครับสวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่ในช่อง PONDisHERE TV อีกเช่นเคยนะวันนี้ก็อยู่กันในเกม 5 คืนกับเฟรดดี้นะผม ภาค 2 ภาคแรกกูไม่เล่นกูเล่นไม่เป็นนะฮะ เริ่มเกมเลยดีกว่า ต้องการความช่วยเหลือนะครับผม Grand Reopening นะครับ ไลฟ์ฟึบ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 เหมือนจะเป็นร้านพิซซ่านะฮะโอ้ สัปดาห์ละ50 ถึง 100เที่ยงคืนคืนที่ 1ยังไงล่ะฮะทีนี้
Hello? Hello, hello?
ฮัลโหลฮัลโหล
Hello and welcome to your new summer job at the new and improved Freddy Fazbear's Pizza.
เปิดไฟได้ด้วย ตรงกลางนี่เปิดไม่
I'm here to talk you through some of the things you can expect to see during your first week here and to help you get started down this new and exciting career path.
ได้วะ อ๋อ อันนี้ นี่ไง โอเค
Now, I want you to forget anything you may have heard about the old location.
นี่คือตุ๊กตานะผม
Some people still have a somewhat negative impression of the company.
ที่เราต้อง เฝ้าไว้ น่าจะใช่เคย เล่นในมือถือมาละ
That old restaurant was kind of left to rot for quite a while, but I want to reassure you, Fazbear Entertainment is committed to family fun and, above all, safety. They've spent a small fortune on these new animatronics.
ผมว่าคืนแรก ไม่น่ายากอะไรขนาดนั้นใส่หน้ากากแม่งเลย
Facial recognition,
เปิดไฟ
advanced mobility. They even let them
รำคาญนะครับ <laughs> ปิดไปเลยรำคาญ นี่ดูกล้อง นี่คืออะไรน่าจะเป็นห้องน้ำ นี่ เปิดไฟใส่หน้าแม่งเลย <laughs> ไม่ค่อยน่ากลัวนะ Left air vent นะผมช่องระบายอากาศ นี่ right air vent เบ้อลิ้นมัน <laughs> ลิ้นมันพัน ใครสั่งสอนให้นอนเปิดตาเนี่ยฮะ ไม่ค่อยมีอะไรเลยฮะแต่คืนแรกนะมันแบบ โคตรจะ easy จะจัด Celebrate โอเค เวลาก็ผ่านไปนานแล้วเกิน <laughs> ยังตีหนึ่งอีกแล้วเนี่ย ติ้งติ้งโอ้ย เพิ่งเห็น ลดไปก้อนหนึ่งแล้ว เปิด ตีสอง Jesus YL Music นะครับ ชิบหายแล้วก็ตายหายอยู่ไสละบัดนี้ โอเคเราเจอน้องต่ายแล้วนะครับผมว่าอยู่ในแคมราที่3นะฮะกำลังถือกีตาร์อยู่ ทำอะไรอยู่ไม่รู้นะครับน่ากำลังโซโล่เพลง ใจกำลังโซโล่เพลงใจสั่งมาแน่ๆ ดึง ดึง อะไรวะเนี่ย ไขมาล่า3อยู่ไหมไม่อยู่ไปไหนแล้วครับหาครับหา กันยาวๆ ชิบหายมันอยู่ไหนวะ จะบอกนะว่า มาสัก ยา กระจอกเอ้ย ไม่เห็นจะน่ากลัวเลยฮะ นี่ก็ตี 3แล้ว <laughs> นี่เฮียอะไรเนี่ย โคตร อาการนี้มันคืออาการอะไรกันครับนี่ เฮ้ยพึบ เฮ้ยชุบมันยังอยู่อีกแหละ ไปได้แล้วเฮ้ย นี่เพิ่งคืนแรกมันก็จะเอากูแล้วเหรอปุ๊บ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 เฮ้ยไอ้เชี่ยนี่ดับปับปับไฟไวเมาส์กูปั๊บปุ๊บปับ อย่าพึ่งมา3 4 3 2 1ปึ๊บปึ๊บ ไวมากอะ ของนี้เป็นมือล้วนๆครับผม เฮ้ยปึ๊บปึ๊บยังอยู่ กูไม่สนใจกล้องแล้วตอนนี้กูบอกเลยเฮ้ยปึ๊บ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 อยู่ครับผมนี่ไงไวมาก ของแบบนี้ต้อง ระดับผู้เยี่ยวนานเท่านั้นนะฮะถึงจะทำได้เฮ้ยปึ๊บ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 โอ้ยเยี่ยมอยู่พ่อมึงอีก ไอ้ชิ้นนี้ก็ขยันหมดเร็วเหลือเกิน ตีสี่ละตีสี่ละตีสี่ละปึ๊บปั๊บปั๊บไอ้เจ๊ เฮ้ยปึ๊บปึ๊บโอ้โหแม่งไกลกว่าเดิมอีก ชิปหายแล้ว6 โมงเร็วๆดี โอ้โหกูไม่กล้าเปิดหน้ากากนะกูรอ6 โมงเช้าเดี๋ยว ชิบหายแล้ว6 โมง6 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 โมง ยัง เสียงมาจากทางขวา ไอ้เชี่ยตัวเชี่ยเขาท้องระบายมาแล้วแต่กูไม่กล้าถอดหน้ากากอ่ะเฮ้ยปุ๊บปุ๊บ โอ้โหขยันหมดเหลือเกินนะครับ มึงก็นะ จะ6 โมงแล้วจะ6 โมงแล้วจะ6 โมงแล้วเฮ้ยปึ๊บปึ๊บใส่หน้ากาก <laughs> ใส่หน้ากากแล้วเอ้ยตัวอะไรอะตัวอะไรอะตัวอะไรอะ อย่านะเว้ยเฮ้ยขอคืนแรกก็ยังดีนะ ขอคืนแรกขอคืนแรก ให้ผ่านไปได้ด้วยดี ไอ้จริงๆแม่งไม่กล้าถอดหน้ากากเลยกลัวแบบพุ่งมา เย้ กระจอกอะเกมอะไรเนี่ยกระจอกมากเลยอะ ไม่เห็นจะน่ากลัวตรงไหนเลย คืนที่สอง แม่งคงไม่ต่างอะไรคืนแรกหรอก Take it easy <laughs> เปิดมากูใส่หน้ากาก นี่มิ้วคอไปเลย ไอ้หน้าโง่3 ตัวก็ยังอยู่ในห้องเหมือนเดิม กูเกลียดไอ้เหี้ยกล่องเพลงนี่ชิบหายเลยแม่งขยัน ขยันอะไรขนาดนั้นวะ ฮ่า ขยันหมดไวเหลือเกิน โอเคฮะ เที่ยงคืน เราอยู่ที่ 12 นาฬิกานะครับผม ขยันหมดอีกแล้วไอ้ห่านี่ พิซซ่า corner เอาไม่ใช่พิซซ่านี่หว่า price นะ Party room ย่อ อย่างว่าครับผมตอนนี้ทุกอย่างก็อยู่ในช่วงที่จะปกตินะฮะ ตีหนึ่งผ่านไปแล้วนะผม คงจะไม่ค่อยน่ากลัวอะไรมากหรอก ผมผ่านจากในมือถือมาแล้ว ไม่ค่อยน่ากลัวอะไรนะจริงๆ มือถือเนี่ยผมไปยันด่านผมไปยันคืนที่4อ่ะ นี่ไม่ได้โม้นะ ตัวเหี้ยเลย <laughs> ตัวเหี้ยเลยเนี่ย เอ้า เดี๋ยว ไอ้เหี้ยนี่คือ มินาโตะนะครับ ประกายแสงสีทองมึงไวมากอะ เมื่อกี้มึงยังอยู่แคมเมล่าที่ 41 กูเปลี่ยนไปทีมอยู่แคมเมล่าที่ 10 ดีฮัลโหลฮัลโหลอ้าวฮัลโหล ฮัลโหลใครฮัลโหล ฮัลโหล ฮัลโหลไม่มี เนอร์เลย เมื่อกี้มีคนฮัลโหลนะครับน่าเป็นเสียงของบอลลูนบอยนะ ตัวนี้ก็ยังไม่มีอะไรนะผม ทำร้ายที่10ไอตัวนี้ยังอยู่นะบอลลูนบอยอยู่ไหนวะ นี่อะไรอะฟ็อกซี่ใช่ไหมอ่ะ โอ้โห มินาโตะ teleport มาอยู่ตรงนี้อีกแล้วครับท่านผู้ชม ปึ๊บ ปึ๊บไฟกูหมดไปถ่านหนึ่งแล้ว โอเค ไอ้3ตัวนี้ยังอยู่ที่ห้องนี้ ขำอีกแล้ว เอาอะไม่ค่อยน่ากลัวนะผมจริงๆ เอ้ยไม่ได้ดิไอตัวนี้ต้องเปิดไฟใส่ถ้าจำไม่ผิดนะ แต่ พ่อมึงเออแต่ไอเคี้ยเนี่ยกูจะทำยังไงกับมัน ไอเคี้ยปากเหวอเนี่ย ไอตัวเนี้ยต้องเปิดไฟใส่แน่ๆจำได้นะครับ จะเปิดไฟเงี้ยทั้งคืนอ่ะ เปิดจนกว่าจะหมดอ่ะ นะ เอาดิระหว่างถ่านกูกับเวลากูแล้วก็ตัวมึงอะอะไรจะอยู่นานกันถ่านกูจะหมดละ ไอ้ที่นี่ก็หมดชิบหาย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 เฮ้ยฟึบเปิดมันหายไปแล้วจังหวะนี้แหละปึ๊บ โอ้โหเป็นไง professional จัดแต่ไฟกูเหลืออันเดียวชิบหายแล้ว โอ้โหโอ้โหโอ้โหมันมาหมดตี้แล้วหมดตี้เลย เอาจริงนะ เดี๋ยวก่อน ไปหมุนไอ้นี่ไว้ก่อนดีกว่า เอ้ยขำใกล้หูกูด้วย กูใส่หน้ากากไรสัตว์ยืนหาพ่อเหรอ ไอเด็กเหี้ยดึกแล้วไปนอน ชิบหายแล้ว แย่แย่ที่สุด